<coughs> สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์พลังงานที่เข้มแข็ง พลังงานที่เข้มแข็ง พลังแห่งอำนาจเสน่ห์บารมีนะ เหมือนมีสิ่งดีๆที่เปิดมาให้ของคุณนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เหมือนเป็นพลังงานหรือว่ากำลังใจที่เข้มแข็ง อำนาจวาสนาเป็นคนมีจุดเด่นนะ สิ่งที่เด่นๆมาให้คุณเห็นคือว่าทำอะไรก็ ทำอะไรก็เหมือนเป็นคนที่มีคนเกรงใจมั่ง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ด้อยมีพลังโดดเด่น แล้วคุณเป็นคนที่ให้พลังที่คุณเข้มแข็งนะคะ ตัวคุณก็เข้มแข็งขึ้น บางครั้งนะคุณก็บางครั้งมันเจอมามาก หรืออะไรเนี่ย บางคนที่เจอปัญหามามาก คุณใช้สติเป็นที่ตั้งเนี่ย หลักธรรมะเนี่ย หนึ่งคทา ฮ่องเต้ อำนาจวาสนา หนึ่งคทาแห่งความเป็นยุติธรรม ความเป็นอะไรเงี้ย ถึงจะได้เป็นผลตอบแทนของคุณเนี่ย จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มาถึงคนเรามันก็บางครั้งก็ทุกข์แสนหนักเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่วันเนี้ยก็มีไพ่นี่มาคุณก็จะได้รับข่าวดี ได้รับข่าวดี ได้รับเรื่องดีๆ ได้รับความสบายใจสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ถึงจะไม่มีถ้วยไม่มีเหรียญอะไรมาเลยก็ช่าง แต่คุณมีสองกระทาเดียวๆ คือความเข้มแข็งการต่อสู้นะคะ เอ็มพีเรียนเนี่ยคุณก็เหมือนว่าอะไรที่คุณจะเหมือนสิ่งที่คุณมุ่งหวังปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย ถึงบางคนจะไม่สำเร็จ บางคนก็สำเร็จไม่สำเร็จก็มีทางแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบาอะไรมันจะเปลี่ยนแต่ละบุคคลไปไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวม แต่ละดูว่าไพ่เปิดมาเนี่ย คุณการงานดีเข้มแข็งดีการ การเงินท่านการงานดีการเงินก็ต้องดีแต่ไม่มีจุดเด่นไม่มีลาภลอยไม่มีอะไรนะคะแต่ไพ่วันต่อวันวันนี้อาจจะเหมือนคงที่อยู่กับที่แต่คุณก็ เป็นคนที่เหมือนมีอำนาจในตัวมีบารมีในตัวคนก็จะเหมือนอยากจะทำร้ายอยากจะเปรียบเทียบนะคะไม่ได้เขาไม่ทำร้ายเหมือนอยากจะบางทีคุณทำอะไรผิดเขาอยากจะว่าอย่างแรงเจ้านายแต่ไม่ว่าคุณมีบารมีมีบารมีในตัวของคุณปกป้องก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีของคุณ ถ้าคนมีทุนมีรอนจะเปิดร้านกิจการอะไรก็ได้นะคะอันนี้มันไพ่เนี่ยต้องอยู่ที่ต้นทุนของคุณว่าตัวคุณมีต้นทุนแค่ไหน เขาจะถึงแก้ไขไปได้อย่างนั้นนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน จันทร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับใครบ้างนะคะเป็นไพ่ส่วนรวม วันนี้นะคะคนเกิดวันจันทร์นะ ถ้าคุณหันหลังให้บางสิ่งบางอย่างหรือที่ทำงานหรือที่ อะไรเนี่ยคุณก็เหมือน ถ้าคุณไม่มีความอดทนเอาแค่นี้ คุณต้องใช้ความอดทนในชีวิตให้มากๆคนเกิดวันจันทร์ อารมณ์อย่าให้ทำให้เป็นใหญ่แล้วไม่งั้นถ้าเผื่อคุณหันหลังคุณหุนหันพลันแล่นเนื้ออะไรเงี้ยกับเพื่อนกับฝูงกับที่ทำงานคุณจะมีปัญหาลำบากขึ้นตัวคุณน่ะ พลังการเงินการหมุนเวียนแห่งการเงินความสุขหาเงินเนี่ย พลังก็เด่นดีแต่นี้คุณ ก็เป็นขึ้นอยู่กับคนว่าจะระดับไหนต้นทุนของคุณเป็นแบบไหนแต่ที่รู้ๆอ่ะพลังของคุณน่ะ ไม่ต้อง อยากได้อยากกินก็ได้กินอยากเที่ยวก็ได้เที่ยวการเงินน่ะนะคะก็คือดีอ่ะอยู่ในนั้น <coughs> แต่ว่าเดวิลเนี่ยคุณจะมีหรือจะจนเนี่ยเพราะกิเลสเป็นที่ตั้งถ้าคุณมีกิเลสอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากแต่คุณก็เหนื่อยในเรื่องการเงินหน่อยนะคะแต่วันนี้เขาว่ากิเลสตัวกิเลสเนี่ยเป็นการที่ต่อสู้ไม่ยอมคนน่ะถ้าคุณไม่ยอมคนนะเหมือนคุณก็ต้องหันหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณต้องหันหลังอีกครั้งเพราะว่า ปัญหามันจะเกิดนะ แต่ว่าตัวหลักฐานของคุณคุณถือว่ามั่นคง แต่คุณไม่อยากจะมีการงานที่มั่นคงเนื้ออะไรเหรอคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องอดต้องทนนะ เขาบอกว่าไพ่วันนี้เขาให้คุณมีความอดความทน คือไม่ใช่ให้คุณน่ะ เพราะอารมณ์นะคะ อารมณ์แบบโกรธเกรี้ยวต่อสู้ บางครั้งก็ยอมแพ้ได้ก็ยอมแพ้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ อย่าไปคิดลงทุนวันนี้ไม่ต้องไปร่วมอะไรอยู่กับบ้านอยู่ในครัวเรือนอยู่ในครอบครัวของคุณ มีกินมีใช้มีเงินมีทอง ตอนนี้อย่าใช้ให้ตั้งสติเข้า ท่องพระสวดมนต์เนื้ออะไรเงี้ย อย่าให้กิเลสมาทำให้ตัวเราความหุนหัน หรือบางทีดีๆอยู่เนี่ยไปสังสรรค์ไปขัดคอแล้วไปที่จะได้มีความสุข จะต้องไปขัดคอกับ เพื่อนเนื้ออะไรไปเจอที่จะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอยู่กับบ้าน การเงินคุณไม่ได้พาคุณลำบากเลย แต่ อารมณ์ของคุณจะพาคุณลำบากนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไม่ว่าทางจะเป็นแบบไหนนะ เรือสีทรงช้างหรือพระอินทร์ทรงช้าง คุณก็ไปอย่างได้สวยเหมือนสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ฝากน้ำจะอะไรคุณได้ขี่ได้เดินได้เดินได้ผ่าทาง คุณจะลุยเหมือนชีวิตคุณเนี่ยจะอะไรเนี่ยจะเดินไปที่ป่าที่เขาที่รกที่ คุณก็จะเดินผ่านไปได้ เพราะคุณมีพลังดีพาหนะที่ดีนะคะ หนึ่งดาบนะ คุณฝ่าฟันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนเข้มแข็งนะ ตอนนี้ <coughs> เรือสีทรงพญาครุฑเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ถึงยังไงคุณก็มองได้ไกล มองได้สูง มองได้เหนือฝ่า ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะมีมา คุณก็จะฝ่าฟันไปได้ และคุณจะแคล้วคลาดฝ่าฟันไปได้นะ ต้องใช้สติ The Fool The Fool จำศีลคุณมีสติขึ้นนะคะ คุณมีสติขึ้น ตอนนี้คุณใช้สติเป็นที่ตั้ง ในบางครั้งถ้าคุณมีอารมณ์จะเหมือนว่า อย่าเจ้าอารมณ์ อย่าอะไร เขาบอกให้คุณใช้สติเป็นที่ตั้ง แล้วคุณจะผุด คุณจะฉุด จะพ้นมาจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บเนื้ออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันของคุณนะคะ เป็นวันของคุณ เป็นวันที่เข้มแข็ง วันที่อดทน วันที่เด็ดเดี่ยว แล้วเดี๋ยวคุณก็จะมีสติต่อสู้อะไรไปได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย เจ็บป่วยก็ไม่มีฝ่าฟันไปได้นะ เหมือนถ้าคุณเหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามาปกป้องคุ้มครองนะคะ คนเกิดวันอังคารวันนี้ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนะ ปัญหาของเกิดมาเนี่ยคือคุณมีปัญหามีภาระที่จะต้องแบกต้องแบกต้องอดทนอะไรไว้คุณถึงไงก็เป็นเรื่องของคุณทำคุณเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณจะแบกปัญหาอะไรแต่เดี๋ยวก็ผ่านไปได้เพราะคุณมีสองพลังนะคะในตัวคุณเองนะห้าคทาเนี่ยคือความวุ่นวายไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าจะไปในหมู่ ถ้าเข้ากลุ่มจะมีเรื่องแต่วุ่นวายแต่คุณก็จะพาตัวเองพาอะไรผ่านพ้นไปได้คุณจะเคลียร์ได้เพราะคุณมีพลังในตัวเนี่ยคุณสองอันเนี่ยเลยคทาความเข้มแข็งคุณตอนนี้มีพลังซ้อนเหมือนพลังบวกพลังซ้อนให้คุณน่ะต่อสู้เหมือนเป็นคนฉลาดเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปได้แต่ว่าคุณน่ะมีภาระเหมือนว่าทำตัวที่คุณแบกคุณหนักคุณเหนื่อยแบกภาระเนี่ยคุณแบกภาระเนี่ยก็เพราะคุณทำของคุณเองไม่มีใครเข้ามาแบกกับคุณนะคะคุณความอดทนความเข้มแข็งของคุณที่คุณแบกคุณอะไรแต่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะเรื่องการเงินเนี่ยเงินนี้เป็นเงินก้อนใหญ่นะแต่ไม่ใช่ลาภลอยเงินนี้เป็นเงินดีอาจจะเป็นเงินสะสมเงินในครอบครัวเงินของคุณแต่ก็เป็นการเงินของคุณการเงินของคุณเนี่ยตอนนี้ไม่ติดไม่ขัดคุณมีแต่สิ่งดีๆไม่มีทำร้ายเงินแต่ว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินที่สร้างที่สมที่อดทนบางทีเราก็ต้องอดทนอยู่กับคู่ครองที่ไม่ เหมือนทำให้เราเหน็ดเหนื่อยหัวใจแต่ผลตอบแทนมันก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพุธดวงการเงินเปิดนะคะ ตอนนี้ดวงการเงินเปิด ทำอะไรก็ไม่ว่าจะการงานอุปสรรคอะไรจะมาผลตอบแทนคือความสำเร็จเราได้เงินก้อนดีนะคะ ขอให้อดทนและรอบคอบแก้ไขกันไปแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแนวทางบอกคุณได้แต่ถือว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยถึงจะเหน็ดเหนื่อยแบกหามเนื้ออะไรแล้วแต่การเงินเห็นแล้วมันทำให้ชื่นใจมีผลกำไรที่ชื่นใจ ถ้าวันนี้ใครมาชวนคุณร่วมหุ้นลงทุนทำไปเลย เพราะมันเป็นดวงที่การเงินดวงที่จะทำงานให้มีงานงอกเงยเท่ากับคุณทำอะไร ถ้าลงทุนวันนี้คุณไม่ได้ขาดทุนนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ คนเกิดวันพฤหัส ความอุดมสมบูรณ์เปิดมาความสุขความสุขความสำราญความอุดมสมบูรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะตอนนี้ ทำอะไรก็มีคนช่วยคนหนุนหลังนะ เหมือนจะการตัดสินใจจะตัดสินใจอะไรก็มีคนคอยตักเตือนคอยช่วยคอยหนุนหลังคุณทำอะไร ใช้สติเป็นที่ตั้งแต่คุณนะมีพลัง คุณเคยเจ็บป่วยเคย ทุกข์ทรมานป่วยหาหมอหมอรักษาที่รักษากว่าจะหายอะไรเงี้ยตอนนี้คุณผ่านพ้นไปได้นะคะ10 ดาบเนี่ยคุณเคยป่วยเคยเจ็บป่วยเคยมีโรคภัยไข้เจ็บเนื้ออะไรก็ทำเหมือนว่าป่วยมากก็จะตอนเนี้ยเบาขึ้นมาดีขึ้นมาคือว่าอาการป่วยจะดีจะได้รับเหมือนข่าวดีอุปสรรคอะไรที่ผ่านมาคุณก็จะฝ่าฟันไปได้นะคะเพราะว่าเนี่ยคุณพลังแห่งความสุขเทพคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองอะไรอย่างนี้นะคะแต่คนเกิดวันพฤหัสวันนี้ทำอะไรคุณก็มีคนคอยอุดหนุนจุนเจือช่วยหนุนหลังนะแต่อาการคุณเคยเป็นเหมือนว่าคนเคยป่วยเคยไข้เคยป่วยแบบแสนทรมานแต่คุณก็หมอเขาก็รักษาสำเร็จเนี่ยผ่านมาได้ก็ตามแต่บุญวาสนาของคนบางคนก็หายขาดบางคนก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาอะไรเนี่ยแต่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีๆของคนเกิดวันพฤหัส เขาบอกว่าความสุขให้คุณน่ะ ทำบุญต่อบุญต่อทานแต่มากคุณจะได้มีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆนะคะโรคภัยไข้เจ็บจะได้หายถือเป็นวันดีของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ10ดาบเนี่ยไม่ใช่ว่า10ดาบแล้วคุณจะต้องลำบากลำบนเจ็บป่วยอันนี้คือผ่านพ้นสิ่งที่คุณลำบากคุณที่ป่วยไข้คุณที่มีเรื่องมีราวเหมือนมีคดีความเรื่องวุ่นวายแต่คุณเนี่ยเหมือนหมดเหมือน เคราะห์กรรมทุเลาลงแล้วคุณจะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ มังกรไฟมีพิษในตัวนะบางทีอันนี้ของคนเกิดวันศุกร์เปิดมานะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วปฏิบัติดีได้ดีนะขึ้นอยู่บางไม่มีการโฉบกันหน้าอะไรนะคะคือมังกรไฟตัวนี้ถ้าคุณมีจิตใจที่ดีสิ่งที่ดีก็เป็นเหมือนว่า ไฟนี้จะปกป้องคุ้มครองตัวคุณนะคะแต่ถ้าคุณทำไม่ดีคิดไม่ดีทางเปิดมาเนี้ยก็จะทำร้ายตัวคุณเองเขาบอกว่าวันคนเกิดวันศุกร์เนี้ยใช้สติเป็นที่ตั้งทำให้ดีวันนี้เปิดมาเนี่ยคือว่าเป็นดาบสองคมนะคะ เป็นคุณเหมือนว่าคุณเป็น คนเกิดวันศุกร์ส่วนมากจะเป็นคนมีอำนาจวาสนาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า เนี่ยคุณทำดีคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนไฟก็จะไม่เผาตัวคุณเองนะแล้วก็เนี่ยคุณจะฝ่าฟันไปได้ทุกสิ่งนะคะคือว่าความฝันอยากจะไปทำงานดีๆความฝันอยากจะมีแต่งงานดีๆเนื้ออะไรเนี่ยความสำเร็จคุณมุ่งมั่นคุณอะไรมาได้เนี่ยแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำร้ายคนอื่นชีวิตคุณก็จะเหมือนเนี่ยจะเสริมเพราะเปิดมังกรไฟมางี้นะคะคุณก็จะเสริมส่งชีวิตของคุณไปได้ให้มีความสำเร็จ ในการจะเข้าวิวาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความสำเร็จให้คุณเห็นไหมอยู่ในซุ้มหรือว่าเรียนก็สำเร็จเทพประทานเลยเนี่ยดวงชะตาตอนนี้ดวงคุณฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ดวงคุณมีความสำเร็จให้แต่ขึ้นอยู่การกระทำบุญกระทำของคุณนะคะ 10ถ้วยอุดมสมบูรณ์นะ ฝากขึ้นอยู่การกระทำบุญกระทำของคุณใช่ไหม เขาบอกเนี่ยคุณจะมีความสำเร็จ 10ถ้วยจะได้มีการได้ถ้าอยากจะแต่งงานก็จะได้แต่งหรืออะไรอย่างนี้ แต่ไพ่นี้ดูวันต่อวัน บางทีถ้าตกลงกันวันนี้ใจคิดวันนี้อยากจะแต่งงาน แต่ถ้าวันอื่นถ้าคุณทำตัวเป็นอุปสรรค เพราะว่า คือความไม่แน่นอนมังกรเนี่ย เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย สิ่งที่การที่จะทำไว้เนี่ยเลย10ถ้วยเนี่ย วันนี้โอเค วันนี้คุณชื่นใจสบายใจทำอะไรก็พูดอะไรให้เข้าหู เหมือนว่าคุณก็มีความสุขใจรอคุณอยู่นะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ก็มีเท่านี้การเงินมองไม่เห็นค่ะ แต่ถ้าดวงมาถึง10ถ้วยก็คือว่ามีกินมีใช้มีอยู่อย่างสบายค่ะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ 7คทานะ พระเจ้าช่วยนะ 7คทาความเข้มแข็งความวุ่นวายนะเหน็ดเหนื่อยนะ ขอพรแต่คุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เทพพระเจ้า หรืออะไรที่ตามแต่ที่คุณจะเคารพบูชานะช่วยคุณนะคะ เป็นเหมือนว่า สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนจะต้องช่วยคุณแต่ให้ความเข้มแข็งเหนื่อยมากงานวุ่นวายมากอะไรอย่างนี้นะคะ ท้อถอยท้อถอยไม่ได้นะ8ถ้วยเนี่ยความสุข จะมีนะ คุณจะมีกินมีใช้มีความสุขคุณสร้างด้วยตัวของคุณเองนะ คนเกิดวันเสาร์คุณจะหันหลังให้ที่ทำงาน หรือว่าคุณจะหันหลังให้อาชีพของคุณ หรือว่าคุณจะเดินออกจากบ้านไม่ได้ คุณต้องมีความอดทนแล้วก็คงจะดีเข้าจากวันไพ่นี้ดูนะ ดูนานกว่านี้ไม่ได้ดูวันต่อวัน แต่วันนี้ขอเตือน คุณจะวุ่นวายเหน็ดเหนื่อยในที่ทำงาน แต่ตัวคุณมีพลังที่ช่วยเหลือ ถ้าคุณปลงได้คุณก็จะไม่ทุกข์ไม่ร้อน ถ้าคุณเครียดเรื่องเงินทองทรัพย์สมบัติ คุณก็จะทุกข์จะร้อน ความสุขอยู่ที่ตัวของคุณเอง คุณจะสร้างขึ้นมาให้มี8ถ้วยเนี่ย คุณจะให้มีความสุขก็ได้ คุณจะให้มีความทุกข์ก็ได้ ถ้าความทุกข์ทั้งที่มีกินมีอยู่ แต่คุณเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันก็ทำให้มีความทุกข์ได้ คุณอุดมสมบูรณ์หาความสุขได้สบายเลยนะคะ วันนี้นะ เลือกเขาบอกว่าคุณทั้งจะเที่ยวทั้งอะไร แต่ตอนนี้คุณปลงอะ คือว่า The Fool เนี่ยเขาเป็นคนมีเงินคนสำเริงสำราญ ตอนนี้เขาก็ปลง เขารู้จักกินจักใช้รู้จักคิดน่ะ เขาใช้ชีวิตรู้จักกินจักใช้รู้จักคิดขึ้นมา ไม่เป็นเด็กเจ้าสำราญเป็น The Fool จำศีลนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันดีของคุณ เขาบอกว่าวันนี้ไม่ต้องอะไรหาความสุขใส่ตัวได้สงบนะ เที่ยวอยากท่องเที่ยวมีความสุขในการท่องเที่ยวก็ได้ แต่ว่าไอ้เรื่องวุ่นวายก็ต้องปลงไว้มั่งนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายอะไรนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ